ก็ ช่วงแรกเนี่ยโบก็ค่อนข้างมีความกังวลว่าสังคมจะจับประเด็นผิดหรือเปล่า แต่ว่าจนมาถึงวันนี้เนี่ยทิศทางข่าวโบคิดว่าเริ่มมองไปในทางที่ถูกต้องแล้ว คือเรื่องนี้มันมีอยู่ 2-3 ส่วนนะคะ ส่วนแรกคือโดยพฤติการของคุณบอสเองเนี่ย มันก็ค่อนข้างร้ายแรงแหละนะของการที่แบบชนแล้วก็มีการลากร่างไปถึง
ครับ
เห็นว่า200 เมตรเนี่ยก่อนที่จะหนี กลับไปที่บ้านแล้วก็
ครับ
หลบอยู่ในบ้านพอตำรวจไปถึงก็ให้ลูกน้องหรือว่าพ่อบ้านเนี่ยออกมารับผิดแทน
ครับ
ค่ะซึ่งโดยพฤติการมันค่อนข้างมันแย่ละสำหรับคนที่
ครับ
รวยพูดง่ายๆว่าถ้าสมมตินะคะสมมติเป็นแท็กซี่ขับรถชนคนแล้วหนีเนี่ย คือมันไม่ถูกต้องอยู่แล้วแต่สังคมอาจจะยังพอเข้าใจได้ว่ากลัวไม่มีเงินที่จะชดใช้อะไรแบบนั้น
ครับ ครับฮะ
นะคะแต่ว่าในกรณีนี้คือขับรถที่ขับคือเฟอร์รารี่แน่นอนว่าครอบครัวนี้ก็ทุกคนก็รู้ว่ามีเงินเยอะ แล้วก็
ครับ
การที่แบบหนีไปแล้วปฏิเสธความรับผิดชอบทุกอย่างถึงขั้นที่ให้พ่อบ้านออกมารับแทนในช่วงแรก ความรู้สึกของสังคมก็จะค่อนข้างรุนแรงนั่นคือสาเหตุที่คดีนี้เป็นที่สนใจแต่ต้นแต่ณวันนี้ต้องบอกว่ามันเลยในส่วนของความผิดของคุณบอสไปแล้วคือตรงนั้นมันชัดเจนเด็ดขาดไปแล้ว
ครับ
แต่สิ่งที่เป็น
ครับ
step ที่2ก็คือการทำงานของเจ้าหน้าที่ชั้นตำรวจแล้วก็อัยการ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็คือดูไม่ยากอีกเพราะว่าทุกคนก็จะเห็นว่าโอเคตำรวจมีความพยายามช่วยประวิงคดีอันนี้ชัดเจนดูจากตรงไหนบ้างคือไม่มีใครหรอกค่ะที่จะได้รับหมายเรียกจากตำรวจซ้ำๆในคดีที่มันค่อนข้างจะ
ครับ
ชัดเจนขนาดนี้
ครับฮะ
ปกติผู้ต้องหาเนี่ยได้รับหมายเรียกจากตำรวจครั้งที่1ถ้าไม่ว่างขอเลื่อนตำรวจจะออกหมายเรียกครั้งที่2ถ้าไม่ว่างอีกอย่างเก่งก็ได้หมายเรียกครั้งที่3แต่ถ้าหลังจากนั้นเนี่ยจะโดนหมายจับกันละ
ครับ
คือหลังหมายเรียกครั้งที่2เนี่ยไม่มีใครที่จะกล้าไม่ไปรายงานตัวละค่ะเพราะว่าเสี่ยงที่จะโดนหมายจับสูงมากแต่ในคดีของคุณบอสเท่าที่โบได้ยินตาม
ครับ อืม ครับ
สื่อมวลชนเนี่ยมีการเรียกถึง8ครั้ง อันนี้มันก็ไม่ปกติอยู่แล้วนะคะ
อืม ครับฮะ
แล้วก็การที่ ปล่อยเวลาล่วงเลยจนกระทั่งข้อหาหลุดไปหลุดไปหลุดไป หมายถึงหมดอายุความเนี่ยและยังมีพวกข้อหาบางข้อหาที่
ครับ
พบแอลกอฮอล์แต่ตำรวจกลับบอกว่าเมาหลังขับ ต่างๆเหล่านี้มันชี้ให้เห็นว่าการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ปกติ
ครับ
ยิ่งเมื่อเรามีกรณีเทียบเคียงอย่างพูดเรื่องใกล้ตัวโบก็ได้การ
ครับ
คดีชุมนุมทั้งหลายเนี่ย เราไม่เคยนะคะที่จะได้หมายเรียกครั้งที่2ครั้งที่3โดยไม่มีความกังวลทั้งที่
ครับ อืม
เราไม่มีพฤติกรรมหลบหนี เราไม่สามารถไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้และเราไม่ใช่บุคคลอันตรายหรือผู้มีอิทธิพลอะไรเนี่ยแต่ตำรวจขอฝากขังตลอดนะคะ
ครับ ครับ
แต่ในกรณีของคุณบอสเนี่ยปล่อยตัวไปง่ายๆ
อื ม
ถูกไหมคะรายงานตัวเสร็จแล้วปล่อยตัวไปง่ายๆบอกไม่แน่ใจว่ามีการขอฝากขังหรือคัดค้านการประกันตัวหรือเปล่าแต่คดีของผู้ชุมนุมทางการเมืองโดยสงบทั้งหลายเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ ฮะ
ทั้งขอฝากขังทั้งคัดค้านการประกันตัว ทั้งที่ปกติเงื่อนไขของการขอฝากขังเนี่ยคือ1คุณมีเจตนาหลบหนีถามว่าคุณบอสมีไหมเจตนาหลบหนีมีตั้งแต่วันแรก2 คุณอาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้
อืมอืม ครับ อืม ฮะฮะ
เขาก็มีความพยายามที่จะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานตั้งแต่วันแรกคือปั้น ผู้ต้องหาปลอมขึ้นมาเลย3คุณเป็นบุคคลอันตรายหรืออาจจะมีเป็นผู้มีอิทธิพลถามว่าตระกูลอยู่วิทยาเป็นผู้มีอิทธิพลไหมคืออันนี้ตำรวจเนี่ยจบไปละคือไม่สุจริตตลอดกระบวนการนะคะ
ครับอืม ฮะ ครับ ฮะ ครับฮะ
ในตำรวจบางคนที่เกี่ยวข้อง ต่อมาถึงชั้นอัยการนะคะ อัยการปกติเนี่ย ซึ่งไม่ควรจะเป็นปกตินะในประเทศไทยเนี่ยอัยการมีพฤติกรรมที่คดีอาจจะไม่ได้ดู ความรายละเอียดรอบคอบของพยานหลักฐานแต่ก็ส่งฟ้องไปก่อน อันนี้ก็ชัดๆอีกจากคดีชุมนุมมากมายยกตัวอย่างคดีกลุ่มคนอยากเลือกตั้งคดีแรก MBK 39เนี่ยมีคนที่ถูกส่งฟ้องไปกับเราเนี่ยที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับการจัดการชุมนุมเลยคือคุณวีระสมความคิดกับคุณสมบัติบุญงามอนงค์
ครับ ฮะ ฮะ ครับ
ซึ่งพยานหลักฐานทุกอย่างในที่เกิดเหตุก็บ่งบอกว่าเขาแค่ไปยืนดูอยู่รอบๆแล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเสร็จแล้วก็กลับบ้าน
ครับ ครับฮะ
ไม่ได้อยู่ร่วมการชุมนุมด้วยซ้ำแต่กลับถูกตั้งข้อหาม.116 ซึ่งเป็นข้อหาร้ายแรงมากนะคะ คือ
อืมครับ
ยุยงปลุกปั่นเป็นภัยต่อความมั่นคงโทษจำคุกสูงสุด7ปีถูกตั้งข้อหาเดียวกับแกนนำอันนี้ไม่พูดถึงแกนนำเลยแล้วกันเพราะว่าถือว่าตัวเองเป็นผู้มีส่วนได้เสีย
ครับ
แต่สองคนเนี้ย
ครับ
ก็ถูกอัยการส่งฟ้องดำเนินคดีในชั้นศาล ด้วยข้อหาที่หนักมากเท่าๆกับพวกเราซึ่ง
ฮะ
พฤติการพวกเรามันไป116ได้ยังไงอันนี้ก็ไปพิจารณากันเอง
อืม ครับ
อันนี้ก็คือพฤติกรรมของอัยการที่มันเคยเกิดขึ้นแต่พอดูคดีของบอสอยู่วิทยาเนี่ยโอ้โหตั้งหลายปีแล้วผู้ต้องหาหลบหนีด้วยนะคะแต่มีการ
ฮะ ครับ
ถูกแทรกแซงต่างๆเนี่ยจนกระทั่งถึงขั้นสุดท้ายมีการสร้างพยานขึ้นมาใหม่ โอเคไม่ว่าจะเรียกว่าเป็นการเรียกพยานขึ้นมาใหม่หรือว่า
ครับ ฮะ
หาพยานใหม่หรืออะไรก็ตามหลังจากการร้องขอความเป็นธรรมหลายๆครั้งมีการเกิดพยานขึ้นมาใหม่และสุดท้ายนำสู่การไม่ฟ้องทุกข้อกล่าวหา
ครับฮะ
ซึ่งมันผิดปกติเป็นอย่างยิ่งคดีของพวกเราเหรอคะต่อให้ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมไปเนี่ยบางทีก็เรื่องก็ขึ้นสู่ศาลเฉยๆอย่างนั้นเพราะว่าไม่รู้ทำไมอาจจะยุ่งมากผลักให้ศาลพิจารณาเพราะฉะนั้นสังคมเห็นถึงความสองมาตรฐานตรงนี้
อืม ครับ
แต่ประเด็นที่3ซึ่งสำคัญมากคือมีหลายๆคนบอกว่าไอ้เรื่องการล้างคดีกันอย่างเงี้ยมันปกติหลายๆคนพูดคำว่าปกติขึ้นมาแต่โบจะบอกว่าถ้าคุณบอกว่าคดีนี้ปกติคือคุณ
ครับฮะ
miss the point คือคุณหลุดประเด็นสำคัญไป ประเด็นสำคัญคือคดีนี้
ครับ
ไม่ต้องขึ้นสู่ศาลด้วยซ้ำคือมันตัดตอนกันไปสุดๆเลยเพราะอะไร
อืม
ก็คือเพราะสิ่งที่สื่อมวลชนกำลังให้ความสนใจอยู่ตอนนี้คือการแทรกแซงของกมธ.หรือคณะกรรมาธิการของสภาสนช.นะคะ
ครับ อืม ครับฮะ
สนช.คือสภาในยุครัฐบาลคสช.ซึ่งมันมีกรรมาธิการชุดหนึ่งซึ่งดูแลกิจการตำรวจเนี่ย
ครับ
ไปรับเรื่องนี้มาจากทนายความของคุณบอสเพื่อที่มาพิจารณาศึกษาแล้วไปมีความเห็น
อืม อ๋อ
ส่งหนังสือ
ครับ
ขอความเป็นธรรมถึงอัยการ เป็นเหตุให้อัยการมาพลิกสำนวนขั้นสุดท้ายด้วยการมีพยานใหม่ๆงอกขึ้นมาอย่างที่เห็นไม่ว่าจะเป็นพยานที่บอกว่าขับรถตาม
ฮะ ครับ
และ7 ปีเพิ่งจะมาปรากฏตัวว่าฉันเป็นคนขับรถตามรถคันนั้นเอง
ฮะฮะ อาครับ
หรือพยานผู้เชี่ยวชาญที่บอกว่าคำนวณแล้วจากความเร็วที่พยานผู้เชี่ยวชาญคนแรกบอกไว้ว่า177 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยลดลงมาเหลือ
ครับ
เกือบ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือไม่ผิดกฎหมายขึ้นมาทันที
ฮะ เหลือ 79ที่พี่บอกนะครับฮะ
ใช่
ครับ ฮะ
ซึ่งไอ้การแทรกแซงขั้นสุดท้ายที่นำมาสู่การลบข้อหาได้ทั้งหมดเนี่ยมันคือกมธ.ของสนช.ชุดนี้ นะคะ
อืมครับฮะ
มันทำให้คดีนี้ไม่ปกติค่ะ
ครับ
คือที่คนบอกว่าปกติเนี่ยคือคนบอกว่าเอ้ยมีเงินก็ลบกันได้ปกติแต่จะบอกว่าคดีนี้ไม่ปกติเพราะมันไม่ได้มีแค่เงิน
อืมอืม
ถ้าคุณไปดูรายชื่อของกมธ.ชุดนั้นเนี่ยคุณจะเห็นตั้งแต่ตัวประธานก็นามสกุลวงสุวรรณนะคะ
ครับ
ในนั้นเนี่ยมีวงสุวรรณ2คนประธานกับอีกท่านหนึ่งนะคะที่อยู่ในกมธ.
ครับฮะ ครับ ฮะฮะ
มีผบ.ตร.อยู่ในนั้นด้วย นะคะ
ครับฮะ
มีคนที่มีความเกี่ยวข้องกับทั้งตำรวจอัยการปปช.ในพลเต็มเลยอยู่ในชุดนั้นเนี่ยค่ะ
อืมครับฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือหัวใจของเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าตำรวจขั้นไหนรับเงิน
ครับ
ตำรวจขั้นไหนบอกว่ามีหมอฟันบอกว่ารับยาชาเป็นโคเคนเข้าไป
ครับ
ไอ้ตรงนั้นคือยิบย่อยหมดแต่ว่าอะไรที่ทำให้คดีนี้มันไปได้แบบเรียกว่าสุดซอยสุดทาง
อาๆ ทีนี้ ครับฮะ
เหมาทุกข้อหาแล้วลบไปหมดเลยเนี่ยคืออยากให้ความสำคัญไปที่กมธ.ชุดนี้ค่ะ
ครับฮะ
ถ้าไป list รายชื่อแล้วก็จะรู้แล้วก็จะเห็นว่าโอ้ผบตร.ก็อยู่คุณจักรทิพย์ก็อยู่ใน พลตำรวจเอกจักรทิพย์อยู่ในกมธ.นี้ด้วยนะ แต่วันนี้กลับมาบอกว่าอุ้ยตั้งกรรมการสอบตำรวจที่เกี่ยวข้อง
ครับฮะ อา
ถามว่าในวันที่ท่านอยู่ในกมธ.ท่านไม่เห็นความผิดปกติหรอคะ
ครับ อืมฮะ
หรือเอาจริงๆไม่ต้องอยู่ในกมธ.เพราะท่านเป็นผบตร.ถูกไหมเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยวันนี้ต้องให้ความสนใจไปที่กมธ.เมื่อวานนี้โบก็เลยดีใจมากที่ได้เห็นว่า
ครับ อืม
มีหลายฝ่ายต้องการทราบ รายละเอียด การพิจารณาของกมธ.ด้วยการขอรายงานการประชุมนะคะเข้าใจว่าเมื่อวานจะมีกลุ่มของคุณรสนา
ครับ อืม
โตสิตระกูลนะคะเข้าไปขอ
ฮะ
รายงานการประชุมจากท่านประธานรัฐสภาชวนหลีกภัย โบได้ยินข่าวในวิทยุเมื่อวานก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะว่าอันนี้คือหัวใจ
ครับ อืม
ก็เอามาดูค่ะว่ารายงานการประชุมเขียนว่าอะไรเอามาดูว่าหนังสือขอความเป็นธรรมที่ส่งให้อัยการทั้งที่
ครับ ครับ
จริงๆกมธ.ไม่สามารถไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมแบบนี้ได้นะไปดูว่าหนังสือขอความเป็นธรรมนี้เขียนว่าอะไร
ครับ
แล้วโบคิดว่าอันนั้นคือหัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมด
อืมครับ ครับ
เพราะฉะนั้นย้ำประเด็นว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่มีเงินแล้วหลุดนะคะ
ก็
แต่มีเครือข่ายที่เชื่อมโยงกับอำนาจในยุคที่เป็นรัฐบาลเผด็จการ
อืมๆครับ
อย่างชัดเจน
ครับ ก็ชัดเจนนะครับคุณโบแสดงทัศนะตรงนี้
เข้าใจว่ากมธ.หลายชุดใน สภาของสภาผู้แทนราษฎรปัจจุบันเนี่ยก็กำลังพยายามที่จะตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ นะคะ
ครับครับ
ก็ในขณะเดียวกันพวกเราประชาชนก็ควรจะตรวจสอบกมธ.ที่กำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ด้วยเช่นเดียวกันว่าเขาตั้งประเด็นถูกต้องหรือไม่
ครับ
เพราะโบคิดว่ามันอาจจะ
ครับ
ในที่สุดแล้วคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะมีความพยายามให้เรื่องนี้ความผิดไปตกอยู่ที่แค่ชั้นตำรวจหรืออัยการ
ครับครับ
แต่เราอย่าลืมว่าถ้าแค่ตำรวจกับอัยการเนี่ยมันไปไม่สุดถึงขั้นลบคดีสุดท้ายไปได้นะคะการลบคดีสุดท้ายเนี่ย
อืม
ชัดเจนว่ามาจากการแทรกแซงของกมธ.ชุดนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นโจทย์ของสังคมค่ะว่าแล้วเราจะจัดการยังไงกับการแทรกแซงแบบนี้เพราะ
ครับครับ ครับ
ข้อสังเกตของโบ อันหนึ่งเนี่ยก็คือว่ากมธ.ชุดนั้นทำงานผิดบทบาท หลายคนไม่รู้นะคะว่ากมธ.ของสภาเนี่ยมีหน้าที่อะไร
ครับ อืมครับครับ
แล้วคนก็ treat กมธ.ปฏิบัติต่อกมธ.เหมือนกับเป็นโรงพัก ว่ามีปัญหาอะไรก็จะวิ่งเข้าหากมธ.ทันที
อืม
ทั้งที่จริงๆแล้วกมธ.เนี่ยจะมีหน้าที่ในการตรวจสอบการทำงานของหน่วยงานของรัฐ
ครับครับ
ดังนั้นหมายความว่าต้องให้กระบวนการมันดำเนินไป
ครับ
ตามปกติแล้วเมื่อหน่วยงานไหนทำงานของตัวเองเสร็จแล้วมันผิดปกติเนี่ย หรือยังไม่เสร็จแต่มีความผิดปกติเนี่ยเข้าไปร้องได้แต่กมธ.ไม่ได้เป็นโรงพักนะคะแล้วก็ไม่มี
ครับ ครับ
หน่วยงานไหนที่มีอำนาจไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม
ครับครับ
ครั้งนี้มันชัดเจนว่าใช้กมธ.แทรกแซงเพราะจริงๆแล้วทนายเนี่ยสามารถทำหนังสือขอความเป็นธรรมเองได้
ก็
สาเหตุที่ต้องใช้กมธ.เพราะอะไรเพราะตัวเองขอมาหลายรอบแล้ว
ครับ
แต่พอไปใช้
อืม
กมธ.เนี่ย คิดว่าอัยการจะต้องฟังกมธ.ไง
ครับอืม
ทั้งที่อัยการไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามที่กมธ.ร้องขอ
ใช่ครับฮะ
ทำไมทนายไม่ทำหนังสือขอความเป็นธรรมเอง ทำไมทนายไปยืมมือกมธ.ก็เพราะกมธ.ชุดนั้นมีอำนาจสูงมาก
ครับ
จนมั่นใจว่าอัยการจะต้องเกรงใจแล้วจะต้องฟัง
อืม ครับ ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และก็สำคัญนะครับเพราะว่าเป็นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของกมธ.ที่คุณโบกล่าวถึงก็คือคณะกรรมาธิการเกี่ยวกับเรื่องของความยุติธรรมนะฮะเรื่องของการตรวจสอบอัยการที่ สั่งไม่ฟ้องนะฮะซึ่งหลังจากนี้เราคงจะต้องติดตามกันอย่างกระชั้นชิดนะครับว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไรจะสาวไปถึงผู้ที่เป็นผู้นำระดับสูงสุดก็ว่าได้นะฮะในยุคของการปกครองโดยรัฐบาลที่มาจากการ ปฏิวัติรัฐประหารหรือที่เราเรียกว่าสนชนั่นเองนะครับ